พรที่มีอยู่ในชีวิตของเขา
เขาจะเป็นอะไรก็ได้
และได้ อ่าและได้ก้าวไป สู่ความสำเร็จสูงที่สุดตามศักยภาพของเขาและเป็นคนที่ดีของสังคมเป็นคนที่มีความสุข และก็ ในวันที่พวกเขาจะต้องจากโลกนี้ไปเนี่ยก็สามารถ
ครับ
มองกลับมาแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจได้ว่าอืมเขาได้มีส่วนทำให้โลกนี้ดีขึ้น
ครับ ครับเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีก็แล้วกัน
ครับ
พ่อกับแม่ ปู่ย่า และตายาย คุ้มครองภัยอันตรายให้พวกหนู ให้ความรัก อบรม บ่มเลี้ยงดู ได้คุณครูให้ความรู้ด้านพัฒนา
อนาคตถ้าเกิดเขาสามารถที่จะหารายได้เพิ่มขึ้นเขาสบายก็ดีแต่เงินให้เขามากเท่าไหร่นะมีแต่ทำอะไรเขา
เฮฉลองทุกอาชีพ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็กู้ได้ แค่มาคุยกับเราที่กสิกรไทย
หลังจากที่รถของคุณผ่านการลุยน้ำและจมน้ำมาเป็นเวลานาน วันนี้ปตทมีข้อมูลและวิธีการทำความสะอาดรถอย่างถูกวิธีมาฝากครับ
หลังจากที่เราลุยน้ำท่วมมาเนี่ยนะครับเราควรจะทำความสะอาดรถนอกเหนือจากการล้างรถด้านนอกแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องล้วงเข้าไปล้างนะครับหนึ่งคือในซุ้มล้อแล้วก็ใต้ท้องรถเพราะบางครั้งอาจจะมีเศษอุปกรณ์หรือว่าขยะหรืออะไรติดมากับรถได้ต้องล้างให้สะอาดนะครับโดยเฉพาะบริเวณด้านในครับเราทำการตรวจสอบได้โดยการเปิดพรมนะครับแล้วก็ลองเอามือซับหรือว่าเอากระดาษทิชชู่ซับดูถ้ามีน้ำขังอยู่ภายในบางท่านคิดว่าเอาไปตากแดดแค่นั้นน่าจะพอจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจที่ผิดท่านควรจะเอาพรมเลาะออกไปทั้งอันเพราะว่าถ้าเกิดว่ายังมีน้ำขังอยู่ภายในนั้นจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคหรือว่าเชื้อราทำให้ท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในภายหลังได้ครับ
ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากปตทครับ
คนไทยไม่ทิ้งกัน ออมสินรวมใจสู้ภัยน้ำท่วม เงินฝากประจำ เก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน ทุก ห้าหมื่น บาท ธนาคารออมสินร่วมสมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เก้าสิบเก้า บาท พร้อมให้ดอกเบี้ยสูงถึง สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินต้นขยับดอกเบี้ยขยาย น้ำใจไม่เคยหาย คนไทยช่วยกัน เงินฝากประจำ เก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน สมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ฝากได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ช่วง เรื่องรถ เรื่องเล็ก
คุณอิสระวงศ์รุ่งกรรมการผู้จัดการบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดเปิดเผยว่าจากปัญหาอุทกภัยในขณะนี้หากมองไปถึงปีหน้าเชื่อว่าจะเห็นผลกระทบตามมาอีกมากมายเนื่องจากผู้ผลิตรายใหญ่จากค่ายญี่ปุ่นอย่างฮอนด้าได้รับความเสียหายจากโรงงานผลิตที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะขณะที่ค่ายอื่นก็ไม่มีชิ้นส่วนผลิต และได้หยุดกำลังการผลิตแล้วอย่างไม่มีกำหนด จากปัญหาดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมรถยนต์ทั้งในแง่ยอดการผลิตในประเทศที่น่าจะลดลง สามแสน คันจากเดิมที่ประมาณการว่ายอดผลิตรถยนต์ทุกค่ายปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคันน่าจะลดลงเหลือ หนึ่งจุดห้า ล้านคันและในแง่ยอดจำหน่ายในประเทศน่าจะเหลือ เก้าแสน คันจากเดิมที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินไว้ เก้าแสนสี่หมื่น คันและสมาคมอุตสาหกรรมรถยนต์ประเมินไว้ หนึ่ง ล้านคัน
She said, we've got that spark, but only lights a fuse helps you see in the dark. But it's a sight you'll lose when the temptation greets you like you're naughty.
คนไทยไม่ทิ้งกัน ออมสินรวมใจสู้ภัยน้ำท่วม เงินฝากประจำ เก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน ทุก ห้าหมื่น บาท ธนาคารออมสินร่วมสมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เก้าสิบเก้า บาท พร้อมให้ดอกเบี้ยสูงถึง สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินต้นขยับดอกเบี้ยขยาย น้ำใจไม่เคยหาย คนไทยช่วยกัน เงินฝากประจำ เก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน สมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ฝากได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
เฮฉลองทุกอาชีพ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็กู้ได้ แค่มาคุยกับเราที่กสิกรไทย
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีสอนลูกแบบดร.สมจินต์ ศรไพศาลซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะช่วงนี้ค่ะเราจะพาไปดูวิธีสอนลูกแบบคุณตันภาสกรนทีและคุณหมอเฉลิมหาญพาณิชย์กันบ้างค่ะว่าจะมีเคล็ดลับดีๆในการสอนลูกอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ว่าคนมีสตังค์อย่างคุณตันเนี่ยสอนลูกยังไง
ก็ ถ้าไปถามลูกสาวผมเนี่ยได้คำตอบอยู่คำเดียวคือตั้งแต่เด็กถึงโตเนี่ยก็ถามผมว่าป๊าป๊าให้เรียนอะไรผมก็บอกเลยเรียนอะไรก็ได้ที่หนูทำแล้วชอบมีความสุข
ตามใจลูก
ทำใจรู้ทุกอย่างนะที่เรื่องของเรียนคือไม่ได้ไปบังคับเขาเรียนอะไร
เอ้าทำไมไม่วางแผนให้ลูกว่าเอ๊ะลูกควรจะเรียนอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่เคยครับ คือคือผมผมผมเชื่อเลยว่าทุกอย่างทุกคนเนี่ยเราเลือกเกิดไม่ได้แต่ถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเราต้องเป็นคนเลือกทางเดินของเราเอง แต่ผมขอลูกอยู่ข้อเดียวตลอดถ้าเวลาคุยคุยปั๊บเออแล้วผมขออะไรครับผมก็จะบอกขอให้เขาเป็นคนดีนะครับ นะครับพ่อแม่อย่าเข้าใจผิดว่าเราเก็บเงินให้ลูกเยอะๆอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญผมไม่ได้บอกว่าผมมีเงินเยอะนะครับ
การเก็บเงินให้ลูกเยอะๆมันไม่ดีตรงไหนฮะ
อ่าถ้าสมมติกลับกันแล้วกันถ้าตั้งแต่ผมตอนเด็กแล้วผมพ่อผมมีที่ดินขายได้ตั้งพันล้านผมไม่มีวันนี้นะผมไม่อยากจะทำแล้วผมก็รอขายสมบัติกินนะก็ใช้ไปใช้วันหนึ่งผมสูงอายุห้าสิบผมหมดเงินแล้วทีนี้ผมลำบากแล้วอายุห้าสิบไม่เคยทำงานมาก่อนเนี่ยผมก็จะลำบากเนี่ยเคยก็เหมือนกับที่บอกว่าทำไมผมสนใจเรื่องมูลที่ทำเรื่องการศึกษาเคย
อืม
เคยเคยก็ไปไปทำพื้นฐานของก็เหมือนกับเตะฟุตบอลมันต้องพื้นฐานที่ดี
อืม
ถ้าสังคมเราเด็กของเราเนี่ย
อืม
มีพื้นฐานในการศึกษาดีอนาคตมันไม่เป็นภาระ
อ่า
การที่รัฐบาลหรือเป็นพ่อแม่ครอบครัวเนี่ยต้องดูแลลูกอ่ะมันก็ผมดูแลลูกถ้าเกิดลูกผมไม่มีพื้นฐานในการศึกษาที่ดีเขาไม่สามารถทำมาหากินช่วยตัวเองได้
อืม
เขาอยู่ได้ด้วยเงินที่ผมให้เขาอยู่เนี่ย
อ่า
คือบางครั้งเงินเนี่ยไม่ว่าเท่าไหร่นะคืนเดียวก็หมดได้
อ่า
บางทีมีเงินร้อยล้านพันล้านทำโปรเจกต์ผิดนี่มันอาจจะเป็นหนี้มากขึ้นอีกเป็นพันล้าน
แล้วคุณตันมีวิธีสอนลูกเรื่องการใช้จ่ายเงินยังไง
อ๋อมันถูกบังคับอยู่นะครับมันอย่างสมมติสมัยเรียนหนังสือเนี่ยเรามีข้อจำกัดสมมติลูกผมเนี่ยเรียนหนังสือนะอย่างตัวเล็กตอนนี้ก็ไปโรงเรียนก็ได้แค่ห้าสิบบาท เคย
โอ้โหมีตั้งเยอะทำไมให้ลูกไปโรงเรียนแค่ห้าสิบบาท
ก็รู้ ก็เด็กแปดขวบห้าสิบบาทก็เยอะแล้วนะก็ซื้อขนมก็เหลือเงินก็มาออมออมไว้ถ้าไม่ออมไว้อนาคตจะซื้อขนมก็ไม่ได้
ก็แบบมีตังค์พ่อมีตังค์อ่ะให้ลูกห้าสิบบาทแค่นี้เองเหรอ
มันเท่าไหร่ก็มันก็ไม่พอนะครับ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ให้เขารู้จักว่าคุณค่าของเงิน
อืม
เงี้ยลูกผมก็จะรู้เลยว่า สมมติเขาเจอของอยากจะซื้ออะไรเนี่ยเขารู้อยู่แล้วก็มีสิทธิ์ซื้อแค่ชิ้นเดียวอันนี้จะเห็นเลยว่าพฤติกรรมมันถูกเปลี่ยน
หมายถึงว่าเป็นโควต้าที่ให้
ไม่เขาก็รู้อยู่แล้วก็มีเงินห้าสิบบาทเขาซื้อเสร็จปุ๊บเขาเจออะไรบางทีเขาหยิบหยิบเขาอยากจะเอาพอเขาคิดไม่เอาดีกว่า
จำกัดด้วยเงินที่ให้ไป
อ่าเขาก็จะคิดเป็นแล้วว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่จะบอกโอ้อันนี้เอาเอาเสร็จแล้วอันนี้เอาอีกคือไม่ได้คือยังไงก็ได้แค่ชิ้นเดียวก็เหมือนกันแหละคือถ้าเกิด
อันนี้คนเล็กแปดขวบ
อ่าไปขวบเหมือนกับลูกสาวคนโตตอนที่เราไปอังกฤษเนี่ยคือเทอมนึงผมมีเงินให้แค่นี้ขอเพิ่มไม่ได้
ลูกสาวนี่ไปจบจากอังกฤษ
ใช่ใช่ก็เทอม
ไปจบด้านไหนมาฮะ
เขาเรียน art เรียน design theater design นะครับก็เรียนที่เซนต์ไมตีน
ครับ
ก็เคยเทอมนึงมีเงินเท่าไหร่ก็เท่านั้นที่เหลือไม่ได้มากกว่านั้นก็ไปล้างจาน
ครับ
มันก็เคยให้เขาลำบาก
โอ้เดี๋ยวนะให้ลูกไปล้างจานด้วยเหรอ
ล้างจานล้างจานฮะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็อยากให้เขาลำบาก ถ้าเกิด คือคนที่ไม่เคยลำบากแล้วอีกหน่อยลำบากมันมันไม่ไม่ได้ไงแต่คนที่ลำบากมาก่อนแล้วสบายถ้าเกิดวันหนึ่งจำเป็นต้องลำบากอย่างน้อยเขาก็ลำบากได้
เขา คือเขาจะมีภูมิคุ้มกันใช่ไหม
แต่เขาเขาเคยลำบากเขาก็ล้างได้แต่การที่เราไม่เคยล้างจานไม่เคยทำงานลำบากไม่เคยทำเงินเดือนน้อยๆเรารู้สึกลงไม่ได้อะลงติดดินไม่ได้ก็คือเราเคยติดดินแล้วเราเราอันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้เรากินโรงแรมห้าดาวก็ได้พอกินห้าดาววันนี้ไม่มีเงินกินกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้แต่ถ้าเรากินแต่โรงแรมห้าดาววันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ท้องเสียเลยใช่ไหมแล้วอย่างบางทีก็เสียหน้ากลัวขายหน้าเขาอีกคืออยากให้ลูกลำบากแล้วค่อยอนาคตถ้าเกิดเขาสามารถที่จะหารายได้เพิ่มขึ้นเขาสบาย
ครับ ครับ
ก็ดีแต่เงินให้เขามากเท่าไหร่นะมีแต่ทำอะไรเขา
อืม เห็นมีข่าวช่วงนั้นว่าลูกสาวทำธุรกิจตอนแรกๆปรากฏว่าอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ช่วงนั้นเป็นไงช่วงนั้นเป็นไง
ก็ก็ร้านนี้แหละ ก็ร้านนี้คือจริงๆอ่าคือเคยร้านที่เป็นแซบบิลี่ก่อนชื่อเป็นแซบบิลี่ชื่ออีซีรีก็เคยไม่มีประสบการณ์การทำงานนะคือมัน
ร้านนี้แหละ ช่วงนั้นรู้สึกเป็นอาหารอิตาลีใช่ไหม
เคยตั้งเขาตั้งใจขายอาหารไทยแต่ว่าถูกเรียกว่าเนื่องจากเขามีประสบการณ์ก็ก็คุยกับเชฟเชฟก็โน้มน้าวเขาทำเป็นอิตาเลียนโดยโดยเขาคิดไม่ถึงอ่ะเคยเคยคือบอกประสบการณ์สำคัญมากการที่
อืม แล้วแล้วผลเป็นยังไง
ก็คือมันไม่เข้ากันฮะคืออิตาเลียนเนี่ยมันมันต้องเป็นมื้อที่แบบตั้งใจมากินฮะใส่ขวาปิ๊บปิ๊บไงไม่ว่าคนเตะฟุตบอลอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้บรรยากาศที่จะกินอาหารอิตาเลียนการตกแต่งมันก็ไปอิตาเลียนไม่ได้การตั้งชื่อชื่ออีซีรีส์คือว่าง่ายๆอิตาเลียนโหมาคนจะมาเสิร์ฟทีละทีละคอร์สเนี่ย
ช่วงแรกๆอ่า อ่า กินยากหน่อยนะ
ทีละตังขีดมันไม่ใช่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการทำธุรกิจการที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ย ผมเห็นปัญหาตั้งแต่แรกแล้วแต่ผมตั้งใจปล่อยเขาไปฮะ
อืม
ก็การที่ลูกเอาเงินผมให้เงินไปยี่สิบล้านมาทำธุรกิจ
ให้เงินเท่าไหร่นะฮะ
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านให้ลูกไปทำธุรกิจ
ครับ ครับ
ฮะ
ผมเห็นตอนที่เขาตกแต่งแล้วก็ผมก็เห็นว่าเจ๊งแน่นอน
อ่าแล้วแล้วทำไงพอเห็นว่าเจ๊งแน่นอนแล้วทำไง
ก็ปล่อยเขาเจ๊งครับ
อ้าว
คือเขาประสบความสำเร็จผมก็ดีใจนะแต่ถามว่าเขาเจ๊งผมดีใจมากกว่าเขาประสบความสำเร็จอีก
เออ
เพราะว่า
เดี๋ยวนะคุณซื้อความรู้ให้ลูกให้ลูกมีประสบการณ์ด้วยยี่สิบล้านเลยเหรอ
ก็เขาไม่ถึงเสียเขาเสียไปมามาเกือบสิบล้าน
เกือบสิบล้าน
อ่า
เพื่อต้องการให้ลูกรู้ว่า
ก็
สิ่งอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้ผิดพลาด จะได้เรียนรู้จากมัน
คือเขาเขาไม่รู้ว่าทำไมเขาคือเขา แทนที่จะโน้มน้าวคนอื่นใช่ไหมเขาถูกคนอื่นโน้มน้าวแทนที่เขาจะมีมือซ้ายมือขวามีลูกน้องคือเขาไม่มีสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาเห็นในความสำเร็จที่คือผมทำงานอยู่จริงๆเขาไม่รู้ว่าเบื้องหลังยังมีอีกเยอะเนี่ยเขามองทุกอย่างมันง่ายแต่จริงๆมันไม่ง่าย
อืม อืม อืม
ผมก็เคยเปรียบเทียบว่าสมมติคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะลงไปที่สระว่ายน้ำอ่ะเป็นไงเขาตีเขาว่ายน้ำโหแบบน้ำกระโชก
อืม อ่าอ่าอ่า
เลอะหมดเลยฮะ
ครับ
แล้วเป็นไงมันไม่ไปไหนเรามันอยู่กับที่
ไม่ไปไหนใช่
คนที่ว่ายน้ำเป็นเคยเบาๆมันก็ไปไซส์เบาๆกลับมาขวากินแรงก็น้อยครับนั่นคือตอนนั้นเขาใช้แรงสมาธิใช้เวลาเยอะมากเลยแต่รายได้นิดเดียวนั่นคือยังทำไม่เป็นนั่นคือผ่านไป
อืม
งานแรกแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าเอ๊ะมันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้มันเป็นไม่ได้หมดเลยแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
เพราะฉะนั้น สิบ ล้านในการซื้อประสบการณ์ แล้วก็ให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับลูกเนี่ย คุณตันไม่คิดว่ามันเยอะไปหรอก
อ๋อมันมันถูกด้วยถูกด้วยเพราะจริงๆแล้ววันนี้เขาไม่ผิดพลาดสมมติเขาไปผิดพลาดอนาคตอาจจะหลายสิบล้านนี่คือวันนี้สิบล้านแรกที่เขาลงไปเนี่ย
คิดว่ามันคุ้ม อืม
วันนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยทำธุรกิจนี้นะต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งอย่างจริงๆแล้วก็ต้องมีจิตวิญญาณอยู่ที่นี่เนี่ยเขาจะอยู่ที่นี่เกือบทั้งวันนะครับแล้วก็ก็บอกเขาเลยว่าถ้าเป็นไปได้ลูกอย่าไปไหนปีหนึ่งอย่างน้อยให้รู้จักธุรกิจของเราอย่างถ่องแท้ว่าจริงๆมันดีหรือลูกค้ามากินเพ่ออะไรและอะไรที่สิ่งที่เราต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับจนเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วเราค่อยนะแบ่งเวลาไปให้กับส่วนตัวมากขึ้น
อืม ฮะ ครับ อืม อืม บางบ้านเนี่ยโดนตีตายเลยนะ <laughs> พ่อให้มาสิบล้านเลยเจ๊งเนี่ย
อ๋อ ไม่นะครับก็ก็เคยเคยแต่ว่าบอกลูกแล้วว่าเอ่อยี่สิบล้านที่ให้คือยี่สิบล้านแรกแล้วก็ยี่สิบล้านสุดท้าย ที่สุดแล้วนะครับอย่างที่บอกผมโชคดีกับครอบครัวดีอย่างที่บอกว่าคนทุกคนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าครอบครัวดีแล้วเรามีกำลังใจเราไม่ค่อยมีปัญหาอะไรฮะ
อืม
ลูกก็น่ารักแล้วก็เราเราก็ happy มากนะครับ
ครับ
ถ้าคนไทยทุกคนสามารถจบปริญญาตรีได้อย่างน้อยนะครับอนาคตอ่ะปัญหาของสังคมก็จะลดลง
อืม บางคนเนี่ยแบบ